Go check the whiteboard for any information that you might need.
มามามาอยู่ในคุก
Once everybody's done and made their guesses,
กันตอนนี้
โอ
อือหื
then we should head into the
้
อ
van.
หยิบไฟฉายกันเลยอย่างแรกไฟฉายนี่ไงพลังงานไอเคเนี่ยหลอดแดงๆเนี่ย
ได้ได้เลยพลังงานปีลิกบุกไม้กู้เออป่ะ
ขั้นแรกมึงต้องเดินไปเปิดไฟก่อนวะ ไปเลยเปิดไฟวาง spirit box ตรงไหนดีวาง อือหือ โอเค โอเค
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาโอ เคอย่าพึ่ง
กูไม่ได้เลือกระดับด้วยกูไม่ได้เลือกระดับ
มึงเลือกระดับเท่าไหร่
ไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือกเหรอเปิดไฟไม่ติดเลยวะติดแล้วมันแกล้งเราเว้ยเคเปิดติดไหม
ไอ้เหี้ยอะไร ผีมันสับคัดเอาเราเปล่าวะไปเอาพลังงานดิ
ผีมันสับคัดเอาเหรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ผีห่าเลยสับคัดเอาอะชิบหายเฮ้เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วโอเคกูไม่มีไฟไปสิ
อ่ะเดี๋ยวกูพาเดินทัวร์
อืมทัวร์เลยไปนะมึงมีไฟฉายอะเฮ้ยกูวางไว้แล้วไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูกูเปิดประตูบานนี้นะเว้ย
นี่ไงเอาเกลือไปแดกไอ้สัตว์
<laughs> เอา
เฮ้ยมันเปิดประตูให้เราเราต้องเข้าเว้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ย
เอาแล้วไม่สับอ๋อนี่ไง บัง เค ไอเคมาอยู่ก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวใส่พลังงานก่อนเค เอ้ยเค เคมึงปิดประตูเหรอ
ไปละ
แป๊บนึง ใส่ฟิวอ๋อใส่ไปแล้วนี่หว่าอ๋อสีแดงหาย
กูใส่เอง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 
อ่าใส่ใส่ใช่ไหม ลองไปเปิดไฟดูไหม
อ่ะ
ห้องอะไรวะใครเปิดคอมไว้อะ
เป็นเหี้ยอะไรเลย
ใครใครเปิดคอมไว้
ฮะ เชี่ยนี่ไม่ปิดเหรอฮะ
เสียง
ตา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 ตูตูตาตา
เข้าไปโอเคหาของที่มันดูเป็นไปได้ว่าจะมีหยิบมาใช้ได้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหรอ
แล้วก็มีเกลือเลยไง
นู่นนู่นนู่นเคคุก พระเจ้า
นี่สิของจริง เชี่ยห้องน้ำไอสัตว์
ห้องน้ำไม่เยอะอาบน้ำสักหน่อยไหมจะได้สดชื่นโรงอาหารว่ะเข้าไปดิ
ลงอาหารเหรอ วางตัวก่อน ไล่ไล่ไล่
นึงเดี๋ยวขอเช็คก่อน เหมือนจะไม่มีว่ะ
ไม่มีอะไรเลย
นี่ไงมันเชื่อมห้องข้างๆห้องข้างๆน่าจะเป็นห้องทำอาหารแน่เลยเปิดไฟดิเค อืมเออสว่างมาหน่อยอยู่ในความสว่างแล้วมันรู้สึกสดชื่นไงไม่รู้อันนี้ก็ต้องมีสวิตช์ไฟดิไม่มีอะไรเลยว่ะหรือว่าไอ้บ่อนั้นมันต้องซื้อวะฮะ
กิลิป
เฮ้ย
เฮ้ย
เช็คปิดประตู
ว่าใช่แหละบอร์ดนะต้องซื้อ
ฮะ เออกูว่างั้นแหละ
ขโมยขโมยสมุดเลย
จะเอาไปไหนสมุดอ่ะ
มีห้องอยู่ไงเฮ้ยนี่ห้องอะไร
นี่ห้องอะไรอ่ะ เอ้ยเรามาห้องนี้แล้วเหรอ
ยังไม่เคย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ตุตุตุตาตาตาตุตุตาตรงกว้างดีนี่ถ้าขอวางสมุดเลยเลยกันเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เออเฮ้ยมีชั้นสองเหรอ โอเคเปิดเลยเปิดเลยเค
ที่ผ่านละ สมุดมานี่หายแล้วกูเผื่อใช้เครื่องหมดแล้วด้วย
ไปเข้าไป เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อลานประหารไอ้เหี้ยอุ้ยที่เนี่ยกูบอกเลยว่าเฮี้ยนลานประหารเนี่ย
ได้เลยนี่ไงลาย
เฮี้ยนมากใช่ไหมห้องนี้อะไรอ่ะเอาไว้เอาไว้ดูเหรอ
น่าเข้าไปดีเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ย
ใครเปิดประตู
ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเดินเดินทั่วห้องก่อน
อันนี้กดได้ไหมสวิตช์ กดไม่ได้เอ้ยแล้วไอ้บอร์ดนั่นจะเอาไปไหนรอด้วยเคเผื่อมันโผล่มาแวบชะแวบข้างหลังกูอืมนั่น
เอาละ
<laughs> โอ้โหตรงนี้เลยเหรอ
Who are you?
หรือเราต้องจับด้วยพร้อมกันวะไอเสียงอะไรวะตะกี้นี่เหมือนได้ยินเสียงคนกรี๊ดอะเคมันต้องจับเปล่าวะจับด้วยกันจับพร้อมกัน
Who are you?
Who are you
Who are you?
How are you ไม่ใช่
Who are you? อ้าว
เฮ้ย
กู
ได้ยินเสียงปิดประตูอะเคไปสำรวจฝั่งนู้นดูไหม
หนึ่ง Who are you?
เค มันปิดหนักแล้วนะเค
เชี่ยไอ้กระดานผี
เงี้ย เฮ้ย
ไปต่อ
เสียงอะไรวะได้ยินเสียงเหมือนตึกตึก น่าจะเสียงคนเดินว่ะ
ชิบหายแล้วนะ
อะไร
คนเดินเหรอ
เหมือนได้ยินเสียงตึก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 อะไรสักอย่างอะแล้วก็มีเสียงคนกรี๊ดด้วยก่อนตอนที่มึงกำลังจับกระดานอยู่อะอันนี้ตรวจยังห้องทำงานเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ละเกียด
เค เค เราว่าเรากลับบ้านกันไหม
อะ
ถุยไม่ใช่ไปห้องนู้นอะยังสำรวจยังตรงนู้นอะฟากนู้น มีอะไรให้สำรวจอีกวะ ไม่มีแล้ววะ ต้องเดินเกาะกลุ่มวะมีสองคนแล้วมาดูเหงาเงาไงไม่รู้เออแปลกๆไง
กูเป็นคนอย่าถามมาก เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เอ้ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้นลงยิมเหรอ
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
ผีมันเล่นแน่เลยวะ
เฮ้ย
อะไร
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยผีบังตาเปล่าเคเคออกไปข้างนอกดูดิ ชิบหายแล้วเค
เอา
มันล็อกประตู
หลบมุมไว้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 
มุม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 มึงมึง
ปิดไฟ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  ไฟชอบแบบเนี้ยปิดไฟไอ้สัตว์
โอ้ทาน
ปิดไฟ
อุ้ยเค อยู่กูใช่ไหมเค เค ไอเค
เงียบเงียบไอ้เชี่ยมันอยู่ไหม
มันมาแล้ววะ มันมาแล้วไอเคมันมาแล้วเคโอ้กูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้ว
ทีม
เงียบๆไว้
หันหลังแป๊บอ่ามืดมิด เฮ้ย
นี่ อะไร กูมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ไฟฉายเปิดติดไหม โอเค เฮ้ยเปิดได้ละไปละไปไปกันเถอะ
อืมอืมอืม อืม
เค เค เอ้ามันล็อกประตูกูออกมาแล้วกูออกมาแล้วเค เค เค อยู่ไหม
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
กูเปิดไม่ได้กูกดแล้ว อันนี้ไงเปิดได้เปิดได้แล้วมาดิมาเคเร็ว
พยายามเปิดให้กูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยเหลือสามสามไอ้สัตว์
โอ้มีปิดประตูพร้อมด้วย
ถ้าอยู่ต่อกูว่ามันฆ่ากูแน่
เออเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเค spirit book มีกี่เล่ม
สอง
สองเหรอเราเอาเราเราเรากูถือไปหนึ่งเล่มมึงอันอันนี้ของ
ถือไปหนึ่งเล่ม
อันนี้ของใคร
ไอ้อันนี้ อันนี้ของกูอันนี้ของกู
อ๋อ
เล่มที่มึงถือไปกูหยิบไปไว้ในห้องเอ่อประหารแล้ว
งั้นก็หยิบปะไปอีกรอบ
ไป
ไฟกลับมาใช้ยังจะเอาอีกเหรอสรุปเรากลัวหรือเรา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 เปลี่ยนแปลงไวยังเลยเนาะอือปิดเปิดแสลงเลย มาเคหันหลังสู้หันหลังสู้
ไป
เปิดไฟดิ
เปิดไม่ได้ไอ้สัตว์
ฟิวขาดเหรอ อย่างเงียบดิเคเราต้องคุยกันตลอดเวลาเว้ย
เอาเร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 าก็เลย
โอเคแม่กูบอกเลยมันเข้าได้ประมาณห้าคนเกมนี้ชวนเพื่อนมาอีกสามคนกูบอกเลยว่า แม่ง สนุก สน
มองเหี้ยไม่เห็นเลย
กูก็มองไม่เห็น
spirit book เหมือนเดิมว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอวางก่อน วางเพิ่มอีกหนึ่งเล่ม
แต่กูว่ากลับไป
เออกลับเดี๋ยวเอากระดานนี้ไปด้วยเราด้วยเค เคอยู่ไหน ไอเค
ไปละเหี้ย
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
เคอยู่ไหน เจออะไรเหรอ
ชั้นสอง เฮ้ย
ฮะ
ที่ดับหลบมุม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 ไปด้วยนะ
เค เออกูหันหลังใส่แล้ว ไอ้เหี้ยของเราเหลือยี่สิบเจ็ดแล้วอะ
ยี่สิบสี่ มันคิดจะฆ่ากู
มันฆ่ากูเหมือนกันแหละ มึงตายกูก็ตายอ่ะเอาง่ายๆยี่สิบห้า
กูไม่เห็นอะไรนะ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 
กูไปตายแล้วไปตายแล้วมึงเหลือเท่าไหร่กูเหลือยี่สิบสี่
ยี่สิบเอ็ด
ต้องมันลดเหลือศูนย์มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
มาตามเลยก็ได้ไปไปไป
เรา ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ไปกูวิ่งขึ้นรถดีกว่าป่ะนี่เนี่ยยังไม่เจอผีนะนี่ อะไรมันจะน่า
กูไม่ยอมให้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เชี่ยหลบมุมหลบมุม
กูหันหน้าแล้วก้มแล้วเหลือเท่าไหร่นะเคกูเหลือยี่สิบเอ็ดโอ้ยน้ำตาจะไหล
ยี่สิบแปด
ไอ้เหี้ย หลบหลบตรงนั่งเก้าอี้
มึงไม่เปิดด้วยกู ไอ้เชี่ย spirit box ไม่ช่วยเชี่ยกูเลย
กูเหลือสิบเก้าเราจะโดนไหมอะ เฮ้ยเราจะตาย เราจะตายเปิดได้เออเปิดเปิดสิเคไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสิเกต
ไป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 
ไป วิ่งเลยเร็วเข้า โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ขึ้นรถขึ้นรถ ไปแค่ได้ยินเสียงกรี๊ดเนี่ยมันไล่เรา
ไปไปไป
เสียงกรี๊ดไม่ได้ต้อนรับเราแล้วมันไล่เราแล้วมันกรี๊ดแบบประมาณว่ามึงออกไปเลยอะไรประมาณนั้นหรือมันจะเรียกเราเข้าไปก็ไม่รู้
กลัวกลัวกูกลัว สรุปไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยคือวันครั้งนี้เรามากันสองคนเว้ย
เออ
ได้ตังค์สามห้าบาท เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตะกี้นี้เอ้ยตะกี้นี้เราเจอผีอะไรวะ
เป็น
教えてよ。
えてよ。
ได้อ่านไหม
Poltergeist แต่นี่แต่นี่เป็นโกโกลล
อ๋อโอเค
โกล
โอเคโอ้ย
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเพราะกูก็อ่านไม่ทัน
แปลไปแปลแป๊บ
โอเคโอเคพอก่อนไหมพอก่อนไหม
เออพอก่อนนั่นก็ปิดท้ายปิดท้ายคลิปเลยปิดท้ายคลิปเลยเหี้ยเยอะมากเลย
โอเค เอาปิดท้ายเหรอโอเค แม่งเอ้ยผลสรุปในการเออผลสรุปครั้งนี้นะท่านผู้ชมก็คือไม่เจอหาอะไรเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมกับเคขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยอย่าขำดิอย่า
เฮ้ยเฮ้ยมึงรู้เปล่าว่าผีมันเป็นผีประเภทอะไร
อ่ะมันก็มีแต่ poltergeist อ่ะ
มึงรู้เปล่าเป็น ผีผีครั้งนี้มึงรู้ไหมมันเป็นอะไร
เอ่อครั้งครั้งนี้ใช่ไหมกูว่า poltergeist ว่ะ
เออนี่นี่มันมันเขียนมันกูกูยังอยู่หน้าเขียนผีอยู่เลย มันเขียนมันเขียนว่า G H O U L เป็นโกแปลว่าที่ที่แปลว่าปอบอ่ะ
教えてよ。
ฮะ มันเขียนเขียนอะไรบ้างนะ
แบบว่า the ghost wait a ghost แปลว่าปอบอ่ะ
กูเหรอ G H O U L อะไรมันมันนั้นป่ะ
เออ G H G H O U L เออ
ปอบ <laughs> เจอปอบเหรอพวกเราแล้วปอบมัน
ปอบ เจอปอบ
ทำไมปอบเราไม่เห็นเลยวะ นี่เราเดินทั่วโรงทั่วโรงพักไอ้นั่นน่ะ
ปอบใจไงรู้อะแต่ที่กูรู้ๆอะแม่ง spirit book ไว้มันเขียนมันไม่เขียนเฮียอะไรเลย
เออ โอเค ไปแล้วเดี๋ยวเอามาเจอกันในครั้งหน้า โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
ก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มทำไมพอแล้ว โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาละเอาวีคลิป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 ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อ่า กู กูปิดนานแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย